ดิฉันก็มั่นใจว่าหลายๆท่านก็บอกโอ้ยกินได้สบายจะได้ไม่ต้องมาซื้ออาหารเสริมกินแครอท3หัววันนี้พรุ่งนี้กินข้าวโพดอีก2ฝักวันมะรืนแครอท3หัวอีกวันนึงข้าวโพด2ฝักไหวไหมคะถามจริง ตายพอดีนะคะแค่เห็นวิ่งหนีเลยนะคะมันแบบรู้สึกมันเบื่อเพราะฉะนั้นการกิน LC Vit จึงง่ายกว่านั่นเองนี่คือที่มาของการสกัดมาอย่างที่บอกอาหารเสริมก็คืออาหารธรรมชาตินั่นแหละแต่เราสกัดมาให้ท่านรับประทานง่ายกว่านั่นเองนะคะสรุปในเมื่อมันเป็นส่วนประกอบหลักที่อยู่ที่กระจกตาและจอตาจึงช่วยลดอุบัติการต้อกระจกต้อกระจกก็คือการที่เราเจอแสงจ้าๆนะคะแล้วร่างกายก็พยายามต่อต้านด้วยการสร้างเมือกมาหุ้มเพื่อป้องกันไอ้เมือกที่ว่านี่แหละทำให้แสงที่ตกมาเนี่ยเปรียบเสมือนเรามองอะไรผ่านกระจกฝ้าเพราะฉะนั้นการกิน LC Vit ลูทีนซีซันทินเป็นประจำจึงช่วยป้องกันต้อกระจกอย่างแท้จริงแล้วก็ป้องกันโรคจอตาเสื่อมซึ่งเกิดจากการที่เราอายุเยอะขึ้นโรคจอตาเสื่อมก็จะมีสัญญาณเช่นเห็นจุดดำๆมองไปไหนก็เห็นเห็นเห็นบางคนชอบถามว่าเห็นแมงวันตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้จุดดำๆก็คือจุดบอดที่จอตาซึ่งถ้าเกิดเห็นแรกๆมันอาจจะเล็กอยู่ตอนหลังอาจจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วลองคิดดูนะคะแรกๆเห็นไปแค่จุดดำๆตอนหลังถ้ามันขยายใหญ่ขึ้นขยายจนมิดจอก็คือตาบอดมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะสรุปการรับประทานลูทีนซีแซนทีนช่วยเรื่องสายตาช่วยลดอุบัติการที่ท่านจะมีปัญหาตาบอดในอนาคตด้วยคนที่เหมาะจะรับประทานก็คือกลุ่มที่ใช้สายตาเยอะๆอย่างพวกเรานั่นแหละ วิตามิน A วิตามิน A เนี่ยเป็นหนึ่งในวิตามินที่กระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำให้รับประทานทุกวันนะคะไม่ต้องเยอะทานทุกวันนั่นแหละแบบที่เราใส่ไว้ใน LC Vit Plus A นะคะวิตามิน A เป็นตัวประมวลภาพที่ตกที่จอตาเรียบร้อยแล้วส่งไปยังเซลล์สมองเพราะฉะนั้นในที่แสงน้อยคนที่ขาดวิตามิน A จะมีปัญหาประมวลภาพไม่ชัดแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือที่แสงน้อยมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะเคยเป็นไหมคะอย่างเวลาเข้าไปในโรงหนังแบบหนังฉายเรียบร้อยแล้วแบบมันมืดน่ะเดินไปจะล้มมั่งจะอะไรมั่งบางทีหนักกว่านั้นนี่ไปจับหัวคนที่เขานั่งอยู่นะคะอันนี้คือการปรับสายตาในที่มืดไม่ได้หรือปรับได้ช้าถ้าท่านมีปัญหาแบบนี้นะคะลองรับประทาน LC Vit Plus A ไม่ต้องรอให้เยอะเพราะถ้าเป็นเยอะขนาดขาดวิตามิน A อย่างรุนแรงเนี่ยจะเกิดภาวะตาบอดกลางคืนหรือจะเกิดภาวะนะคะที่แบบว่า กระจกตาหรือตัวลูกตานี้มันแห้งพอตาแห้งปุ๊บมันจะเกิดเป็นรอยย่นรอยย่นเนี่ยภาษาไทยบางทีเขาเรียกว่าเกล็ดกระดี่ขึ้นตาถ้ามันย่นที่ตาขาวซึ่งพวกนี้มันไม่สามารถกลับคืนได้แล้วนะคะถ้ามันย่นจนถึงตาดำก็คือตาบอดถาวรแล้วล่ะนี่คือผลของการขาดวิตามิน A นะคะสรุปอย่ารอให้ขาดกินป้องกันไว้จะดีกว่าวันละ 1-2 แคปซูลของ LC Vit Plus A นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับระบบรวมๆของร่างกายระบบหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายนะคะถ้าอยากจะกินอะไรก็ตามที่ปลอดภัย 100% ไม่ตีกับยาใดๆเป็นโรคอะไรก็กินได้ให้นึกถึงโอลิซาอีนะคะโอลิซาอีคืออะไรโอลิซาอีก็คือสารสกัดที่ได้จากน้ำมันลำข้าวแล้วก็จมูกข้าวซึ่ง สารสำคัญที่ว่านี้มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวกรดไขมันไม่อิ่มตัวจะเป็นตัวที่ช่วยไปจับเอาไขมันอิ่มตัวโดยเฉพาะพวกคอเลสเตอรอลให้ออกจากร่างกายกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่พบในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยเขาพิเศษมากตรงที่ว่าเขามีทั้งโอเมก้า3โอเมก้า6แล้วก็โอเมก้า9แล้วมันคืออะไรล่ะเราพบว่ามันต่างกันที่โครงสร้างนะคะอย่างโอเมก้า3เนี่ยพบมากในน้ำมันปลาโอเมก้า6พบมากในกลุ่มพวกน้ำมันพริมโรสโอเมก้า9พบมากในกลุ่มน้ำมันพืชในน้ำมันรำข้าวพบทั้ง3อย่างนี้เลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีงานวิจัยว่าช่วยลดไขมันในเลือดอย่างมีประสิทธิภาพนะคะอาจจะลดไม่แรงมากมายแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเมื่อมันลดไม่แรงมากจึงไม่มีผลกับยาที่ท่านกินในกลุ่มยาต้านเกล็ดเลือดนั่นเองนะคะอื่นๆก็คือในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวมีแกมมาโอลีซานอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบเฉพาะในพืชตระกูลข้าวเท่านั้นแล้วไอ้เจ้าแกมมาโอลีซานอลเนี่ยก็มีคุณสมบัติหลากหลายเลยค่ะเช่นลดความเสี่ยงของมะเร็งช่วยส่งเสริมให้ผิวพรรณงดงามนะคะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ทั่วไปเพราะฉะนั้นรับประทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจึงมีผลทั่วระบบของร่างกายถึงไม่แรงแต่มันก็เป็นตัวที่ปลอดภัยเพราะไม่ตีกับยาใดๆสามารถรับประทานเป็นยาเสริมคู่กับยาลดไขมันที่กินอยู่ก็ได้คู่กับการกินอาหารเสริมใดๆก็ได้ไม่ตีกันหรือคนที่บอกว่าอุ๊ยปกติอยู่แล้วไม่ได้เป็นอะไรแต่กลัวจะเป็นก็เลือกกินโอลิซาอีได้เพราะมันจะอยู่กลางๆเรียกว่าปลอดภัย 100% นะคะ ลองเปรียบเทียบน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อเลยค่ะสมมติเป็นยี่ห้อ A B C นะคะของ Giffarine อยู่อันสุดท้ายปริมาณของสารสำคัญเรามีเยอะที่สุดเหนือกว่าทุกยี่ห้อเพราะฉะนั้นถ้ายี่ห้อใดก็ตามพูดซะเวอร์มันเวอร์เกินไปแต่ถ้าจะบอกว่าของเราทำได้ไหมเราใส่เยอะกว่าเราต้องทำได้มากกว่าเขานะคะคำตอบง่ายๆก็คือดูแลระบบหลอดเลือดโดยรวมดูแลผิวพรรณต้านมะเร็งลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเป็นตัวที่ปลอดภัยเพราะออกฤทธิ์กลางๆไม่แรงเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะคะ อีกตัวหนึ่ง ที่อยากแนะนำในกลุ่มโรคหลอดเลือดที่ปลอดภัย 100% เหมือนกันก็คือไฟโตสเตอรอลนะคะไฟโตสเตอรอลคืออะไร มันเป็นโครงสร้างไขมันที่พบในพืชเท่านั้น โดยปกติโครงสร้างไขมันที่พบในสัตว์เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เราเรียกว่าคอเลสเตอรอลแต่ถ้าในพืชเช่นในกลุ่มน้ำมันพืชต่างๆนะคะน้ำมันถั่วเหลืองธัญพืชรำข้าวแบบเมื่อกี้ในน้ำมันรำข้าวก็เป็นมีไฟโตสเตอรอลด้วยเราพบว่าเป็นกลุ่มโครงสร้างที่โครงสร้างใกล้กันมากเลยแต่ออกฤทธิ์คนละแบบกันนะคะทีนี้พอโครงสร้างใกล้กันมากเลยเนี่ยถ้าเรารับประทานไปพร้อมๆกันมันจะไปจับกับตัวรับในร่างกายตัวเดียวกันก่อนที่จะดูดซึม แล้วเจ้าไฟโตสเตอรอลเนี่ยมันถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้อยมากหรือแทบไม่ดูดซึมเลยมันจะขับถ่ายออกไปทางระบบขับถ่ายในขณะที่คอเลสเตอรอลถ้าท่านกินไขมันจากสัตว์กินเท่าไหร่ดูดซึม 100% เลยนะคะกินเท่าไหร่เข้าสู่หลอดเลือดเป็นตัวผู้ร้าย 100% เลยเพราะฉะนั้นถ้ากินพร้อมๆกันล่ะ ไฟโตสเตอรอลมันจะแย่งทำให้คอเลสเตอรอลดูดซึมน้อยลงจึงเป็นการป้องกันไม่ให้ไขมันในเลือดสูงนั่นเองนะคะมาดูกลไกการแย่งแบบง่ายๆอันนี้เป็นภาพโครงสร้างแบบง่ายๆนะคะ นี่คือทางเดินอาหารของท่าน ถ้าท่านกินคอเลสเตอรอลเข้าไปเดี่ยวๆมันจะไปจับกับตัวรับ แล้วตัวรับก็จะพาเข้าดูดซึมสู่กระแสเลือด 100% กินคอเลสเตอรอลเท่าไหร่เข้าสู่กระแสเลือดหมดเลยท่านอาจจะบอกว่าอุ๊ยไม่กล้ากินคอเลสเตอรอลใครจะไปกินล่ะท่านกินนมไหมล่ะท่านกินเนยไหมล่ะท่านกินเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวสัตว์ทุกชนิดต่อให้ไม่เห็นตัวไขมันติดมาแต่ในเนื้อของเขาก็มีคอเลสเตอรอลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วดูดซึม 100% คอเลสเตอรอลแต่ถ้าในมื้อเดียวกันเลยในมื้อเดียวกันเลยนะคะกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์แล้วก็กินไฟโตสเตอรอลด้วยไฟโตสเตอรอลความที่มันโครงสร้างใกล้เคียงกับคอเลสเตอรอล ตัวจับก็บอกมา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 ถูกจับให้หมดนี่แหละนะคะแต่พอจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไฟโตสเตอรอลซึ่งแทนที่ด้วยสีเขียวมันจะถูกผลักออกไปเลยขับถ่ายออกไปจากร่างกายเลยตัวที่ดูดซึมก็จะยังเป็นคอเลสเตอรอลเหมือนเดิมแต่จะมีปริมาณน้อยลงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการรับประทานไฟโตสเตอรอลพร้อมๆกับมื้ออาหารจึงเป็นการช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลของมื้ออาหารนั้นๆอันนี้จำเป็นนิดนึงถ้าจะกินคอเลสเตอรอลคราวนี้ต้องพร้อมอาหารค่ะอันนี้ต้องขอให้จำนิดนึงนะคะตัวอื่นไม่จำเป็นกินตอนไหนก็ได้ลืมไปกินตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นไฟโตสเตอรอลต้องพร้อมมื้ออาหารจึงจะออกฤทธิ์ในการลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลค่ะ ทีนี้ มาดูผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความงามบ้างหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายวันนี้นะคะเราพบว่าด้วยวิทยาการยุคใหม่เราจะดูแก่ช้าลงจริงไหมคะ โดยเฉพาะใน Giffarine เนี่ยมีคำพูดที่ว่า มาแรกๆดูเย็นๆแปลกๆนะคะอยู่ไปอยู่มาใช้ผลิตภัณฑ์ Giffarine กินอาหารเสริม Giffarine ทำงานตั้งแต่สาวตั้งแต่แก่ยันสาวเลยเคยได้ยินแบบนี้ไหมคะ เยอะเลยนะ เราอยู่กันตั้งแต่แก่ยันสาวนะคะ เพราะเรามีความรู้ เรามีวิทยาการที่เราสามารถต่อต้านแล้วก็ชะลอวัย หนึ่งในนั้นซึ่งเป็นตัวหลักแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยก็คือคอลลาเจน เราพบว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นตัวโครงสร้างที่อยู่ในผิวหนังแท้ของเรานี่แหละ ผิวหนังแท้ก็คือมันไม่เสื่อม มันไม่หลุดลอกออกมาแล้ว ผิวหนังกำพร้าข้างบนเนี่ยมันถึงจะหลุดลอกนะคะ ในชั้นหนังแท้เนี่ยจะมีคอลลาเจนเป็นตัวดึงให้ผิวกระชับติดกัน ถ้าใครมีคอลลาเจนเยอะๆ ผิวจะตึงกระชับ ผิวจะดูอ่อนวัยนะคะ แล้วเราก็พบว่าคอลลาเจนนอกเหนือจากพบที่ผิวแล้ว ที่กระดูกอ่อนก็มี ที่กระดูกแข็งก็มี หลอดเลือดก็มีนะคะ มันมีอยู่หลายๆที่ แต่ถ้าโครงสร้างที่ผิวหนังมนุษย์เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เป็นคอลลาเจนโมเลกุล3สายค่ะ จะอยู่ที่ผิวหนังมนุษย์นะคะ ซึ่งการสกัดคอลลาเจนสามารถสกัดได้จากแหล่งโปรตีนหลากหลาย แต่ถ้าจะให้มีคอลลาเจนที่มีโมเลกุล3สาย เราพบว่าสกัดจากเป๋าฮื้อเท่านั้น จึงจะเป็นโครงสร้างโมเลกุล3สายค่ะ และไอ้เจ้าโครงสร้างคอลลาเจนแบบเนี้ยกินเข้าไปก็ไม่ผ่านการย่อยหรือผ่านการทำลาย กินเข้าไปแล้วเข้าสู่กระแสเลือดวิ่งเข้ามาเติมเต็มบริเวณที่ขาด มันหน้าตาเหมือนกันคือโมเลกุล3สายเหมือนกันมันก็จะวิ่งมาที่ผิวเท่านั้น จึงเป็นการออกฤทธิ์ได้โดยตรงนะคะ นอกจากนี้ถ้าเอาคอลลาเจนจากเป๋าฮื้อเนี่ยมาทาผิว มันก็สามารถซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่ชั้นคอลลาเจนเข้าไปเติมเต็มได้เลย จึงเป็นความรู้ที่ว่าอยากหายเหี่ยวอย่างรวดเร็ว อยากให้ผิวเต่งตึงอย่างรวดเร็ว ต้องรับประทานคอลลาเจน สูตรที่ดูดซึมได้ดีที่สุด นั่นก็คือจากอาบาโลนนั่นเองนะคะ เรามี2สูตรค่ะ อาบาโลนคอลลาเจนเครื่องดื่มของเราจะมีสูตรขวดสีชมพูนะคะ เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากหอยเป๋าฮื้อ1ตัว ผสมน้ำทับทิมนะคะ เพื่อแต่งรสชาติ แล้วก็อาบาโลน Triple X อันนี้สกัดจากหอยเป๋าฮื้อ3ตัว ได้คอลลาเจนเข้มข้นมากขึ้นถึง3เท่านะคะ มาดูสูตรคอลลาเจนในน้ำทับทิม 1 ขวดให้คอลลาเจนสดที่สามารถเข้าสู่ผิวโดยตรงได้ 50,000 ไมโครกรัม โดยไม่เสื่อมสลายใดๆ เพราะฉะนั้น ถ้าไปเปรียบเทียบคอลลาเจนจากแหล่งอื่นๆ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่สกัดจากโปรตีนหลากหลาย ในเมื่อสกัดจากโปรตีน เขาก็มาเป็นโปรตีน เมื่อกินเข้าไปก็ต้องย่อยสลาย แล้วร่างกายค่อยเลือกเอาไปสร้าง ขาดอะไรร่างกายจะเอาไปสร้างก่อน แล้วร่างกายก็ชอบมองว่าผิวหนังเนี่ยเป็นที่ที่สำคัญน้อยที่สุดนะคะ เราจะสังเกตง่ายๆ เช่น เวลาเราอดนอน เราจะรู้สึกว่าผิวแห้ง ผิวหมองคล้ำ แต่หัวใจยังคงเต้นได้ สมองอาจจะตื้อๆบ้าง แต่หัวใจเต้นได้ ปอดทำงานได้ นั่นเป็นเพราะร่างกายจะนำเอาสารอาหารไปใช้กับอวัยวะที่สำคัญที่สุด ผิวจะมาช้าที่สุด เป็นการยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านกินคอลลาเจนจากแหล่งอื่น มันต้องย่อย ย่อยกลายเป็นกรดอะมิโน แล้วจึงดูดซึม คราวนี้ล่ะ ร่างกายจะแยกเอาไปใช้ที่อื่นก่อน จะมาที่ผิวช้าที่สุดแต่ถ้าท่านกินคอลลาเจนที่สกัดสดได้จากเป่าฮื้อที่มี โครงสร้างโมเลกุล3สายกินเท่าไหร่ได้ที่ผิวเต็มๆเพราะหน้าตาเหมือนกันโมเลกุล3สายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการดื่มอาบาโลนคอลลาเจนจึงได้เต็มๆ 50,000 ไมโครกรัมเหมาะสำหรับทุกท่านที่อายุยังไม่มากเช่นสักเฉลี่ยประมาณ 20-30 ต้นๆนะคะในห้องนี้มีไหมคะอายุอยู่ในกลุ่มนี้เรียกว่าวัยแรกเริ่มยกมือเลยค่ะกลุ่มวัยแรกเริ่มนั่นแหละเหมาะสำหรับกินอาบาโลนคอลลาเจนสูตรนี้นะคะที่เหลือที่ไม่ยกนี่วัยอะไรคะ วัยกลางคน <laughs> วัยทำงานนะคะหรือวัยแรกแย้มอะไรประมาณนี้แล้วแต่จะเรียกนะคะท่านที่ไม่ยกดื่มสูตรนี้เลยค่ะสูตรนี้คืออาบาโลนTriple X 1 ขวดให้ถึง 150,000 ไมโครกรัมเหมาะสำหรับวัยอย่างพวกเรานั่นแหละก็คือ ตรงนู้นก็เหี่ยวตรงนี้ก็หย่อนตรงนั้นก็ยานนะคะถ้าจะดื่มแค่สูตรน้อยๆมันไม่พอดื่มสูตรนี้ทั้ง2สูตรปลอดภัย 100% ดื่มได้ทุกท่าน และเราก็ยังมีคอลลาเจนอีกสูตรหนึ่งจำได้ไหมคะนั่นก็คือคอลลาเจนแม็กซ์กับคอลลาจีน่าคอลลาจีน่าเนี่ยเป็นพวกขนมเราออกแบบเป็นขนมเคี้ยวเล่นกินเล่นใส่คอลลาเจนนิดนึงแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนแม็กซ์เนี่ย จะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกซึ่งอย่างที่บอกนะคะเฉพาะจากเป่าฮือเท่านั้นที่มันโครงสร้างโมเลกุล3สายดูดซึมได้เต็มที่ไม่ต้องย่อยใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนจากแหล่งอื่นต่อให้จากปลาทะเลน้ำลึกซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมง่ายที่สุดแล้วมันยังต้องผ่านการย่อยเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านการย่อยมันจะกลายเป็นกรดอะมิโนก่อนแล้วค่อยไปรวมร่างเป็นคอลลาเจนดังนั้นวิธีรับประทานให้ได้ผลกลับมารวมร่างกลับเป็นคอลลาเจนบังคับให้มันรวมร่างกลับนะคะท่านต้องกินในมื้อก่อนนอนคือกินแล้วนอนเลย ร่างกายเราจะได้ไม่ใช้พลังงานร่างกายเราจะไม่ได้นำกรดอะมิโนไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อหรือพลังงานมันจึงจะวิ่งมาที่ผิวค่ะสรุปถ้าเป็นสูตรคอลลาเจนแม็กซ์อันนี้ก็ขอบังคับอีกนิดนึงนะคะถ้าอยากกินให้ได้ผลเรื่องผิวต้องกินก่อนนอนสรุปวันนี้มี2อย่างนะที่บังคับคือไฟโตเซอรอลบังคับให้กินพร้อมอาหารจึงจะได้ผลในการลดไขมันแล้วก็คอลลาเจนแม็กซ์สูตรนี้ต้องกินก่อนนอนจึงจะได้ผลเรื่องผิวถ้าไม่กินก่อนนอนล่ะถ้าไม่กินก่อนนอนก็ได้เหมือนกันแต่มันจะไปช่วยเรื่องกระดูกอ่อนไปช่วยเรื่องหลอดเลือดก่อนที่จะมาเรื่องผิวนะคะดังนั้นถ้าจะกินสูตรนี้ให้ได้เรื่องผิวต้องกินก่อนนอนเท่านั้นเพราะมันผ่านการย่อยก่อนนำกลับมาประกอบร่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังมีอาบาโลนอีกสูตรหนึ่งคืออาบาโลนเฟล็กซี่ดริงค์นะคะอาบาโลนเฟล็กซี่ดริงค์มีอะไรบ้างส่วนประกอบใน Flexi Drink นะคะก็จะมีอาบาโลนคอลลาเจนแบบที่อยู่ในอาบาโลน Triple X เมื่อกี้นี้แหละนะคะเราทราบกันแล้วว่ากินคอลลาเจน ได้ผลเรื่องผิวทำให้ผิวเรียบตึง ยิ่งถ้าเป็นสูตรอะบาโลนกินมื้อไหนก็ได้ เพราะว่ามันดูดซึมได้ 100% นะคะ แล้วท่านทราบไหมคอลลาเจนก็อย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบ นอกจากที่ผิวแล้วยังมีที่กระดูกอ่อนด้วย เพราะฉะนั้นกินอะบาโลนคอลลาเจนถ้ามันไปที่ผิวจนเพียงพอแล้ว มันก็จะไปที่กระดูกอ่อนด้วย และยังไปเสริมสร้างมวลเล็กๆในเนื้อกระดูก เป็นการช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้จึงดีต่อเรื่องกระดูกด้วย เพราะนอกเหนือจากอะบาโลนคอลลาเจนที่เราใส่ไว้แล้ว เรายังใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ GAGs หรือมีชื่อเต็มๆว่าไกลโคซามิโนไกลแคนส์นะคะ โดยปกติไอ้เจ้า GAGs ที่ว่าเนี่ยมันคือน้ำหล่อเลี้ยง มันอยู่ในรูปชีวเคมีในร่างกาย มันอยู่ตามผิวพรรณนะคะ อยู่ตามกระดูกอ่อน อยู่ตามข้อเข่า อยู่ตามวุ้นลูกตา อยู่ตามริมฝีปาก ที่ทำให้ร่างกายมนุษย์ดูอิ่มน้ำ ดูฉ่ำน้ำนั่นเองนะคะ แล้วเราก็พบว่าไอ้เจ้าแก๊กซ์ที่มีปริมาณมากที่สุดจะอยู่ที่พวกกระดูกข้อเข่านะคะ เพราะที่กระดูกข้อเข่าจะเป็นบริเวณที่รองรับน้ำหนักทั้งตัวลงไปเลย ตัวเราที่เรายืนอยู่เนี่ย ถ้าลองมองดูนะคะ เศษ3/4ของน้ำหนักเราจะอยู่เหนือหัวเข่าเสมอจริงไหมคะ หรือบางคนบอกเศษ5ส่วน6ด้วยซ้ำในคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆขาเล็กนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวน้ำหล่อเลี้ยงที่อยู่ที่ข้อเข่ามันจะทำงานหนักมากเลย แล้วถ้าท่านยิ่งน้ำหนักตัวเยอะๆถ้าน้ำหนักตัวเยอะนะคะ กระดูกหรือร่างกายส่วนบนมันจะกดบี้ลงมาเลยค่ะ บี้ลงมาที่ข้อเข่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลายืน เวลาเดิน หรือถ้าใส่รองเท้าส้นสูงยิ่งออกแรงกดลงมาเยอะๆนะคะ เมื่อมันกดลงมาเยอะๆ กระดูกอ่อนซึ่งจะอยู่ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูกป้องกันไม่ให้กระดูกแข็งๆท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยมันมาเสียดสีกัน กระดูกอ่อนก็จะถูกบดบี้เนื่องจากน้ำหนักที่มันกดลงมา เท่านั้นยังไม่พอนะคะ น้ำหล่อเลี้ยงซึ่งเป็นไอ้เจ้าแก๊กซ์เนี่ยก็จะถูกบี้ทำให้แห้งไปด้วย ดังนั้นคนที่น้ำหนักตัวเยอะ นอกเหนือจากรู้สึกเหนื่อยง่าย ยังรู้สึกว่าเดินไม่ค่อยไหวปวดข้อปวดเข่าเป็นประจำด้วยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่พบเยอะมากนะคะ นอกจากนี้คนที่ไม่อ้วนเลย แต่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน วัยหมดประจำเดือนจะมีปัญหากระดูกบางนะคะ เมื่อกระดูกบาง กระดูกก็ไม่สามารถคงตัวอยู่ได้ มันก็อาจจะงอลง แล้วก็อาจจะลงมากดบดบี้ อันนี้อาจจะเกิดได้ทั้งกระดูกสันหลังหรือกระดูกข้อเข่านะคะ กรณีทั้งสองกรณีเนี่ยก็ส่งผลทำให้กระดูกอ่อนแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงหายไป